เอาละครับ นอกจากราคาทองคำที่จะต้องติดตามในสัปดาห์นี้ ผมขอเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่ม นั่นคือดัชนีเวียดนาม ซึ่งเพื่อนๆอาจจะทำกำไรในระยะสั้นและระยะยาวก็ได้ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันพุธที่ 12 พฤศจิกายนปี 68 นะฮะ ขออัปเดตหุ้นของเมื่อวานกันก่อนเลยนะ MD80 ทำได้ดีนะฮะ Stop Loss อยู่ที่ 1.56 แนวต้านลุ้น 1.73 นะครับ ส่วนเบตาโกนี่สวยอยู่แล้ว นะ เบตาโกเดี๋ยววันนี้มีตัวใหญ่นะ CPF นะฮะ Stop Loss เบตาโกอยู่ที่ 16 ถ้วนนะครับ แนวต้านก็ลุ้น 17 18 นู่นแหละ 18 18.4 18.9 นะฮะ แล้วก็ไชน่าหงเฉียวใช่ไหม <laughs> นะอ่านผิดขออภัยนะก็แต่ก็มาแล้วนะอย่างนี้ก็ยังพอเล่นได้นะครับ Stop Loss จะอยู่ที่ 13.30 นะฮะ ตระกูลทองมาหมด นะ เอากราฟทองให้ดูแล้ว ขอ แวะดูกราฟทองนิดนึงนะครับ มาทั้งหมดไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะฮะนั่นรวมไปถึงตัวทองคำแท่งเองด้วยนะ กองทุนที่เกี่ยวข้องกับทองคำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งระยะสั้นระยะยาว สามารถสวิตช์ได้นะครับ ในกรอบเล็กๆก่อนในกรอบช่วง 2-3 สัปดาห์นี้ก่อนสามารถทำได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อวานเนี่ยผมบอกว่า 4,100 ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ 4,143 มันเกินมา 43 จุดแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้มีท่าทีของการย่อลงขณะที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือ 16:52 น.ซึ่ง พรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะแน่นอนอ่ะมันคงจะเป็นอีกกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันยังยืนอยู่ในทรงประมาณนี้อยู่หรือว่ามากกว่านี้เนี่ยก็ยังสามารถติดตามได้นะครับ โดยที่แนวต้านในระยะ 1-2 สัปดาห์เนี่ยผมลุ้นสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปเทสนะครับ 4,200 แล้วก็ 4,300 จุดนะฮะ นั่นหมายความว่าตระกูลทองทั้งหมดในที่ เล่นอยู่ในบ้านเราก็จะมีตัว GLD มี Go 19 มี Go Dut มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็พวกนี้ทั้งกลุ่มสามารถเล่นได้โดยที่ตัว GLD เนี่ยเราก็จะดัน stop loss นะครับขึ้นมาที่อันนี้ยกตัวอย่างนะ stop loss จะอยู่ที่ 5.28 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็น Go Dut ใครเป็น Go 19 อะไรก็จะต้องยก stop loss ตามฐานของแท่งของแต่ละตัวนะครับ ซึ่งแน่นอน ราคามันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะฮะถัดมาโออิชิไม่ลงแต่ก็ไม่ขึ้นนะอยู่ตำแหน่งเดิมก็รอลุ้นต่อนะครับ แต่ผมขอกรอบระยะเวลาแล้วกัน รอไม่เกินอีก 2 วัน นั่นก็คือวันพุธและก็วันพฤหัสนะ ถ้าเกิดทั้งพุธและทั้งพฤหัสเนี่ยยังอยู่แค่นี้นะครับ 12.5 ก็ทิ้งมันไว้ก่อนไปเล่นตัวอื่น แต่ถ้าเกิดมันดึงกลับคืนขึ้นมา น่าลุ้นต่อนะฮะ แล้วก็น่าเล่นด้วย ส่วน iRoyal เนี่ยเราเอาไว้เล่นเป็น Day Trade นะครับ แต่ว่ามันเกิดเป็น pattern ใบพัดนะ ตำแหน่งนี้นะ เกิด pattern ใบพัดนะฮะ ผมขอใช้ stop loss ตามทฤษฎีใบพัดที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ นั่นก็คือ 4.94 แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ มันเป็นใบพัดก็จริง แต่ว่าตำแหน่งของมันคือชน spread วันที่มันชน spread เนี่ย คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้ขึ้น test spread เลยนะครับ ไม่ได้มีการขึ้นไป test แตะ 5 บาทแต่อย่างใด แล้วพอขึ้น test แตะ 5 บาทเนี่ย ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งของการแกว่ง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากๆนะ มันมีโอกาสที่จะโดนตบคว่ำได้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหลุด stop loss สำคัญ เช่น 4.94 หรือ stop loss 5 บาทเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องรอฮะ ถอยไปก่อนได้เลยเนาะ ส่วนป๊อปหมายนี้มาดีครับ stop loss อยู่ที่ 9.15 ดันไปนะครับ QQQ สวยนะฮะ QQM 19 stop loss อยู่ที่ 16.50 ดันไปเรื่อยๆครับลุ้นเบรก 17.1 เหมือนเดิมเนาะ BS สวยงามนะครับ ดัน stop loss ที่ 178.5 แนวต้าน 185.50 นะครับ ส่วน Delta เราเอาไว้ ดูสถานการณ์นะ ซึ่งตรงนี้เป็นลักษณะของการย่อเห็นไหม KBank โอ้โห มาดี นะเมื่อวานมาดี วันนี้ ไม่ไปแต่ถามว่า มันอยู่ในโซนที่ใช้ได้ใช้ได้นะฮะ stop loss อยู่ที่ 180ถ้วน ต่อกันที่ตัวดัชนีนะครับนะก็ย่อลงตามเดลต้าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะใครที่เล่นนะครับ S50 Series Z เนี่ยในระยะสั้นนี่อาจจะต้อง เน้นขาลงแล้วนะครับ เน้น S ตรงนี้จะเป็นการดีดขึ้น เพื่อลงต่อนะ มันจะกลับกันนะ เมื่อก่อนนะครับมันจะย่อเพื่อขึ้นนะครับย่อเพื่อขึ้น แต่ตรงนี้จะเป็นการเด้งเพื่อลง เพื่อรอจังหวะที่ 2 ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่ต้องรีบครับ เช่นขึ้นมา 849 แล้วก็ย่อเดี๋ยวไป short โซน 849 แบบนั้นก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันคงไม่ขึ้นมาขนาด 850 หรือว่า 852 แต่ตรงนี้มองระยะสั้นก่อนนะครับ เพราะว่า ต่อให้เดลต้าเนี่ยมันมีลักษณะของการย่อก็จริง แต่มันก็ยังมีโซนแนวรับอยู่ที่ 210 ซึ่งห่างตรงนี้ประมาณ 8 บาท ถ้ามันย่อลงมาถึงโซนแนวรับ มันอาจจะมีแรงซื้อกลับคืนมาก็ได้ เพราะฉะนั้นใน ระยะสั้น กรอบ 1-2 สัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆยังไม่ต้องหวังนะครับหวังว่าจะ run ขาลงอย่างเงี้ยเข้าใจนะครับเฮ้ย run ขาลงใน S50 มันก็สนุกเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตรงนี้จะต้องระมัดระวังเพราะว่ามีโอกาสที่มา test 210 แล้วก็ดีดกลับก่อนที่จะลงต่อมันมีพิธีรีตองวุ่นวายอะไรเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูของหุ้นติดสแกนของวันนี้กันต่อเลยแล้วกันนะครับตัวแรกนำเสนอเลย E1 VFN 3001 เพราะอะไรต้องดูตัวแม่มันนะฮะแม่มันก็คือตัว VN 30 Time Frame Day นะครับโซนนี้คือโซนแนวรับซึ่งผมนะได้มีการอธิบายตัวรายละเอียดไว้ในคลิปสมาชิก ทฤษฎีหุ้นกระแสเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเมื่อวานเพื่อนๆใครที่เป็นสมาชิกก็ลองแวะเข้าไปดูนะ EP 33 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะอัปเดตตัว VN 30 ซึ่งพออัปเดตปุ๊บราคามันก็กลับคืนขึ้นมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆต้องติดตามนะครับในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านั่นก็คือ ราคาดัชนีของ VN30 เนี่ยจะต้องนะครับขึ้นอย่างเดียวนะคือจะ sideway ก็ได้แหละ แต่ว่าในกรอบภาพรวมเนี่ยจะต้องเป็นการ sideway up นะฮะโซนแนวรับเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับไม่ต่ำกว่า 1,806 จุด แล้วก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็น 1,840 1,880 หรือว่า 1,900 หรือว่าขึ้นไปโซน 2,000 เลยแต่ว่ายังไม่ต้องไปลุ้นว่ามันจะกลายเป็นขาขึ้นแต่อย่างไรนะครับมันจะวิ่งอยู่ในกรอบนะครับซึ่งกรอบล่างก็ประมาณ 1,800 ใช่ไหมครับกรอบบนก็ 2,000 นะน่าอิจฉาเนาะ หุ้นบ้านเขาอะ หุ้นเวียดนามอะไป 2,000 แล้วนะ ดัชนีเซ็ตเนี่ย โอ้โห 1,900 ยังไม่เคยไปแตะ 1,900 คืออะไรสะกดยังไม่เป็นเลยนะ แต่ว่าเวียดนามเนี่ยนะเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมีโอกาสเบรก 2,000 ได้ด้วยนะครับแต่ที่มีคนมาวิเคราะห์แบบ ดัชนีจะไป 2,000 จุด 2,200 2,400 เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงตัวเซ็ตไทยนะฮะ <laughs> เขาอาจจะหมายถึง VN30 นะโอเคนี่ไปไกลแล้วแต่ก็ ยังมี upside นะครับโอกาสในการเติบโตเนี่ยมันยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะใครที่เป็นสมาชิกอย่าลืมเข้าไปดูตัวทฤษฎีกระแสผมได้เล่าเกี่ยวกับ VN30 ไว้ค่อนข้างเยอะหลายคลิปเลยนะครับอ่ะกลับมาดูต่อตัวนี้นะครับ stop loss เนี่ยใช้ 39.5 ไปได้เลยครับแล้วก็ไปลุ้นโซนแนวต้านนะครับ43 44 45 ตามลำดับนะครับ ถัดมา AV ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ก็พอเล่นได้นะครับ stop loss อยู่ที่ 1.19 แนวต้านประมาณ 1.34 เอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับถัดมาคือ AA 19 มีใครเป็นตัวแทนประกันไหมฮะ หรือว่าเป็นตัวแทน AIA เนี่ยคุณสามารถ อยู่ในฐานะของเจ้าของได้โดยถือผ่าน DR นะครับค่ายหยวนต้านะค่าย 19 AA เนี่ยเป็นทรงขาขึ้นกลับมาแล้วนะโดยตัวเทรนของเขานะครับ ตรงนี้ก็สามารถซื้อแช่ซื้อทิ้งก็ได้นะครับ stop loss อยู่ที่ 3.36 หรือว่าจะเอาไว้สัก 3.26 ก็ได้นะครับ แล้วก็ มันค่อนข้างเป็นขาขึ้นแหละ ก็ค่อนข้างสบายใจได้นะครับ มันจะไม่เหมือนขาขึ้นหุ้นบ้านเรานะ <laughs> ขาขึ้นหุ้นบ้านเรานี้ขึ้นแล้วก็ย่อแล้วก็เหนื่อยนะ แต่ถ้าเป็นขาขึ้นแบบฮ่องกงหรืออย่างตัวอเมริกาเนี่ยการกลับตัวมันจะค่อนข้าง ไวนะฮะ ถัดมาคืออมตะ อมตะเนี่ยก็กลับมาเล่นได้นะครับ stop loss อยู่ที่ 14.7 แนวต้านลุ้นโซน 16.8 ก็พอนะครับ แล้วก็ไบดู 01 อันนี้กลับมาได้แล้วนะฮะ เพราะว่าตัวคลื่นย่อยเคลียร์แล้วว่าการพักตัวเนี่ยถือว่าจบแล้วนะครับ มีโอกาสขึ้นไป test ที่ 13.8 ตัวนี้ก็เล่นในระยะ 2-3 สัปดาห์ได้วาง stop loss ไว้ที่ 12 ถ้วน นะฮะ ถัดมา EA เนาะลุ้นการกลับตัวไม่ได้สวยอะไรหวือหวามากนะครับ เอามาฝากเฉยๆ หลายๆคนชอบนะ stop loss อยู่ที่ 2.92 ก็ไม่ได้ลุ้นไกลไม่ลุ้นแบบกลับตัวหวือหวาแบบแนวต้าน 3.8 คิดว่ายังไม่ถึงนะฮะ อย่างเก่งก็น่าจะประมาณ 3.2 แต่ว่าตัวนี้กลับตัวแล้วครับ Google 80 เมื่อวันก่อนเนี่ยยังมีน้องทักมาถามนะ จริงๆตัว Google 80 ก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่อยู่ในทฤษฎีกระแส ที่ผมได้เล่าเอาไว้ฟังนะในสมาชิกที่โซนที่ผมเล่าในคลิปเนี่ยอยู่ประมาณ 3.94 บาทบวกลบนะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในหุ้นที่ผมซื้อไว้ให้น้อง ไม่ได้ซื้อ Google ใหญ่ไม่ได้ซื้อAlphabet นะ แต่ว่าซื้อตัวนี้แหละ Google 80 นะครับ แล้วก็มันย่อมันก็กลับมานะครับ ย่อพักออกข้างกลับตัวย่อพักแล้วก็กลับตัวนี้มันเป็นหุ้นที่เล่นท่าง่ายๆ ดูง่ายๆนะใครอยากได้รายละเอียดก็เข้าไปดูได้นะครับ ในตัวคลิปสมาชิกตัวนี้ stop loss นะครับ จริงๆ เอาไว้ลึกๆก็ได้นะ โดยเฉพาะหลายคนก็ต้นทุนต่ำอยู่แล้วนะ 3.92 3.96 อะไรเงี้ย stop loss อยู่ที่ 4.46 นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ที่ 4.60 ก็ได้นะครับ แนวต้าน ลุ้นเบรกนะลุ้นเบรก 4.88 นะแล้วก็ตัว CBG ไม่ได้สวยเลย ไม่มีสัญญาณการกลับตัวด้วย แต่ว่าเอามาฝากไว้แบบเฮ้ยช่วยเฝ้าให้ดูหน่อยนะ ถ้าเกิดมีสัญญาณกลับตัวทักไลน์มาหาผมหน่อย <laughs> stop loss 40.25 จริงๆยังไม่ต้องเล่นนะครับ มันไม่มี price action ในการเข้าซื้อแต่ว่าเอามาเฝ้าเฉยๆนะ เพราะว่า เพื่อนบ้านเขากลับตัวไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็นี่ตัวสุดท้าย CPF เมื่อวานติดเบตาโกใช่ไหมฮะ วันนี้ติด CPF นะ stop loss 21ถ้วนนะครับ ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ แนวต้านมองไว้ที่ 23นะ 23.40 นะครับ โอเค อ่ะทีนี้จบไปแล้วผมขออนุญาตพามาดูคำถามนิดนึงนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มไลน์เนาะกลุ่มไลน์มีทั้งหมด 2 กลุ่มนะครับ นั่นก็คือกลุ่มทอง แล้วก็กลุ่มTFEX DR เนี่ยนะครับ ใครที่สนใจนะ สามารถโทรสอบถามนะครับที่คุณจอยแล้วก็คุณทอมได้ ส่วนใครที่อยากจะเข้าไปในกลุ่มทองนะครับ เทรดตัว Gold Spot เลยเนี่ยเทรดตัวนี้เลย เทรด real time เทรดทั้งวันเทรดทั้งคืน ใครที่เป็นโรคแบบนอนไม่หลับเครียดกระสับกระส่ายไม่รู้จะทำอะไรนะอาจารย์ออฟพาเทรดทั้งคืนนะสามารถเข้ามาจอยได้นะ ตัวนี้ก็ติดต่อหลังไมค์ได้ add ไลน์มาที่ Money Hero ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเนาะแนวโน้ม OSP เหรอฮะ OSP เป็น V-shape ครับ เล่นได้ในระยะสั้นวาง stop loss ที่ 15.2 ระยะสั้นก็คือ 2-4 วันนะฮะไม่น่าจะเกินนี้ แนวโน้ม TSCC นี่ก็เป็นสมาชิกนะฮะ แต่ TSCC เท่าที่ดูก่อนหน้านี้ก็คือเป็น sideway ออกข้างนะเลยเปิดแต่ยังโชคดีที่มันยังอยู่ในโซนบนนะครับ เนี่ยฮะนี่ ก็ sideway ออกข้างนะครับ ตรงนี้ จริงๆแล้วนะครับ ถ้ามันย่อลงมาต่ำกว่า 4.94 จริงๆ สามารถ ออกไปแล้วก็ไปเล่นตัวอื่นรอก่อนก็ได้ <laughs> ให้มันมีสัญญาณแบบดึงจริงๆจังๆจริงๆแบบถามว่าเมื่อวานก่อนมันดึงกลับมาโซน 5 บาทได้เนี่ย มันดึงได้ดีดึงได้ดีครับ แต่ว่าแล้วมันก็ cover ลงมาปิดเลย ตรงนี้อาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ ขอ TFM จบยังวะฮะไม่ใช่มันจบเลย TFM SAT อ่ะ TFM มัน sideway ออกข้างนะครับ ยังไม่ได้จบเทรนด์ stop loss อยู่ที่ 5.65 ครับ แนวต้าน 6.45 แล้วก็ SAT อ๋อแต่บอกไว้ก่อนนะ TFM เนี่ยมันไม่มี float เท่าไหร่นะฮะ วันหนึ่งเทรดกัน 200,000 หุ้นนะ มันน่ากลัวมากนะ น่ากลัวว่ามันจะติดอยู่ในนั้นนะฮะ SAT เหมือนกัน float ต่ำเหมือนกันเลย ถ้าเลือกได้ก็ ไปดูตัวอื่นหรือว่าพวกนี้มันจะ แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าเกิดชอบกลุ่มนี้ชอบ SAT อะไรเงี้ย แล้วก็ เก็บสะสมไปอะอะไรทำนองเนี้ย มันทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายเทรดเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะ เพราะว่าสภาพคล่องอ่ะมันต่ำเข้าก็ยาก ออกยิ่งยากกว่าเดิมอีกนะฮะ นี่ก็เป็น sideway up ก็ ยังสวยดูดี นะครับstop loss 13 บาทนะส่วน Atlas มา ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมไม่น่าเล่นเลย แต่ถ้าเล่นไปแล้วก็ stop loss 2.16 นะฮะทรงมันยังไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับ อ้าวหมดแล้ว ขออนุญาตนะฮะเรียงคำถามใหม่E1 โอเคผมตอบไปแล้ว ชัดเจนเนาะทุน 42.4 ก็ตรงนี้จริงๆ สามารถรอได้นะครับ เพราะว่าแนวต้านจะสูงไปนิดนึงนะ แนวต้านก็จะอยู่ที่ 42 43 44 45 อย่างว่านะฮะโอเคตรงนี้จบเป็นที่เรียบร้อย ใครที่อยากจะ ฝากคำถามพูดคุยอะไร จริงๆก็ feel free นะสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือว่า inbox มาหลังไมค์ก็ได้นะแต่ว่า inbox หลังไมค์เนี่ย จริงๆแล้วอะ ส่วนมากเลยอะเวลาที่คำถามมันไม่เคลียร์ผมก็จะขออนุญาตถามกลับก็ ตอบผมหน่อยแล้วกัน <laughs> เพราะบางทีคนงอนแบบ เฮ้ย ฉันมีหน้าที่ถามแก อย่างเดียวแกไม่มีหน้าที่ถามกลับเว้ยเพราะว่าบางทีมันไม่เข้าใจไงหรือบางคนอาจจะ บอกชื่อหุ้นผิด หรือบอกชื่อกลุ่มผิดด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างเช่นเขาเล่นหุ้นตัวหนึ่งอยู่เขาบอกชื่อสมมุติเขาบอกชื่อBH แล้วเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยติดตามหุ้นตัวนี้เพราะว่าเขาชอบธนาคาร ซึ่ง BH มันอยู่โรงพยาบาล <laughs> นึกออกไหม เราฟังแล้วเราก็สับสนไงเราก็ต้องถามกลับว่า ตกลงพี่หมายถึง BLA เหรอหรือว่าโรงพยาบาลหรือธนาคารกรุงเทพเหรอหรือประกันเหรอหรืออะไรอ่ะหรือโรงพยาบาล ไม่อย่างนั้นอ่ะพอ สื่อสารมาผิดมันก็เสียเวลากันทั้งคู่ นึกออกไหมครับคือเราไม่ได้อะไรหรอกแต่แบบว่าพอถามกลับอ่ะตอบผมหน่อยผมก็เป็นห่วงเนาะโอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมแอดไลน์เป็นเพื่อนกันไว้ที่ Line OA ของช่อง Money Hero สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไงเอา ขอบคุณค่ะ
อะไรนะชิมชิมดู
How does it taste? Is it good?
มามี
โอ้ยดูหน้าเขา
เด็กน้อยหนาวก็กินไอศครีม ให้ป้าชิมได้ไหม ได้ไหม
เย็นมาก เย็นมากๆเลย อ๋อมันหอมนมมากเลยนะ นมนี่คือขึ้นจมูกเลย เหมือนกินนมเม็ดบ้านเราอะ
ก้า
ใช่ไหมคะ
ไม่มีกลิ่นนมเม็ดหรือมี
<laughs>
เสียใจ
แล้วมันเป็นกลิ่นอะไร
มันเป็น
แล้วมันกลิ่นอะไรคะ
เสียใจ
หืม มันกลิ่นเหมือนอะไร
หนูยังไม่มีท่อม
อ๋อไม่ชอบนมเม็ด
พ่อวะ
ป้าก็ชอบตอนเด็กๆตอนป้าเด็กๆป้าก็กินแต่นมเม็ดนั่นแหละ
มาถ่ายรูปกันป้า